ายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ มาส่องนำแม่ติ่ง มาส่องข้างแล้ว ส่องหยังล่ะติ
ค่ะ คือมีบ่ล่ะ
ขอเงินแหน่
มีใบเดียวเท่านี้
มีใบเดียว มีใบเดียวก็เอาใบเดียวนี่แหละเฒ่า ขอเงินแหน่ ขอหยังล่ะติ เสียไปให้ลูกสาวพี่น้อง อุ๋งอิ๋ง
มีใบเดียวเท่านั้นล่ะ
จ้ะ ไปแล้วพี่น้องครับ เดินไปแล้ว เดี๋ยวแวะ ทีมงานเขาเตรียมตนเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่จะ 3 ทุ่มแล้วลูก
ตามเต็มนิสัยเมียกิน
มันมาถึงงานแล้ว อะไรกิน
เสียงเป็นทีมการแสดงของสุดยอดแชมป์ลำเพลินเงินล้าน รูปพระราชทานครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการครับไปยังพระเดชพระคุณ ท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสคณะสงฆ์ทุกรูป พระเถรานุเถระนะครับ วัดบ้านรี พี่น้องชาวตำบลไผ่หลิวนะครับ พี่น้องทางอำเภอดอนพุด ทางสระบุรีทุกๆ ท่านนะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาทำการแสดงแล้วนะครับ ปกติแล้วสาวน้อยแพงจะเปิดทำการแสดงเวลาประมาณ 3 ทุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละสถานที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตใช้เสียงตรงนี้ อนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ไปยังทางคณะกรรมการผู้จัดงานนะครับ ว่าจะมีการเปิดงานหรือไม่ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าทางท่านผู้นำชุมชนฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นมีการเปิดงานบนเวที ก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับ มาหลังเวทีได้เลยนะครับ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านประธาน ที่ทางคณะกรรมการจัดงานได้เตรียมไว้แล้วนะครับ ได้กราบเรียนเชิญท่านไว้แล้วก็ขออนุญาตนะครับ เรียนเชิญหลังเวทีตอนนี้ได้เลย ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
ย่างมาทางพี้ก่อนพี่น้องครับ มาที่นี่ ประชาสัมพันธ์เอิ้นกรรมการเข้าสู่หลังเวทีแล้ว ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มกับอีก 50 นาทีนะครับ 2 ทุ่มกับอีก 50 นาที เวทีครับ ลูกๆ กะแต่งเนื้อแต่งตัวอยู่ครับ 10 นาที รอคณะกรรมการมาเปิดงาน อีก 10 นาทีนะลูก เตรียมตัว เตรียมตัว ถ้าเผื่อไม่มีเปิดงานเราก็จะได้เล่นเลย เอา ไปไหน ไปดูหน้าเวที <laughs> เตียนลูกสาวอยู่ทางนี้พี่น้องครับ เฮียนหลังนี้ได้หยังกินครับผม จ้า พ่อทองมาฝากมาลัยมาให้ 1,000 คะแนน
พ่อทองมา
จ้า ส่งให้เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ครัวใหญ่ตะเฮียนนี่
มาแม่พ่อ
จ้า จ้า เอาเลย เอาเลย จ้า
เอาละมา
เอา แซ่บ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  ทางนี้พ่อแต้มนะครับ ที่มานำเบิ่งลูกนำหลานคือเก่า ไกล มาอยู่สระบุรีหลายมื้อแล้ว ทีมงาน
ครับ
ทีมงานอยู่เสาไห้ งานอิหยังของงานเสาไห้
เสาไห้เป็นงานฝังลูกนิมิตกันแล้วครับ
อยู่หลายมื้อตอน
เมื่อคืนมีคาราบาว
โอ้
เมื่อก่อนมันมีเสียงอีสาน
เจิมสังกะสีใหม่พ่อแต้มเลยพี่น้อง
<laughs>
คาราบาวเลย
ครับ มีคาราบาว
เสียงอีสานพร้อม
ครับ แล้ววันนี้อยู่นี่คืนที่สองแล้วเนี่ย
ตอนนี้มีสามชุดแล้วครับ
มีสามชุด
มีสามชุด เฮ็ดไปเฮ็ดมาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
จำเป็นต้องเยอะกัน
เอา ลำลำรวยๆ พ่อข่อย ครับผม นี่พ่อแต้ม มาเบิ่งมาแยงลูกเต้าเหล่าหลาน ตอนนี้ทีมงานเราก็เตรียมความพร้อมแล้วนะครับ เวลานับถอยหลังมาแล้ว แม่ยังเงาะ โอ้ย อันนี้คือหัวสั่นหัวคลอนบักพริก ตบฟงใส่ตามันเลยแม่เนาะ <laughs> มัน ใกล้จะถึง 3 ทุ่มแล้ว ใกล้สิได้เวลาเล่นแล้วพี่น้อง ส่วนทางนี้เฮ็ดหยังบัดนี้ ฮะ มันทางนี้เฮ็ดหยัง ลูกทีมข่อย มีบ่ล่ะหำ
เอ๊ะ ปัดโตมือเว้น
ตัวเก่านี่บ่ไปไสเลยติ
กำลังดังไฟอยู่ก็เลยว่า นี่ดิ ตาทำไมทำหนึ่งมาเห็นเลย
เออ
ผมเหยียบมันตกน้ำมันเลยคุณ เห็นปะ อยู่ไฟผมมาหันเนี่ย
มันคือลงมุมเลิกเถอะ เออ นี่เห็นตารางครึ่งหนึ่งอยู่นะ
ใส่มันเลย ถ้าน้ำเท่าคนกันมันบ่ไปใส่เลย
โอ้ ใจเย็นคักเว้ย
เฮ้ย ซ้ำยิงปลาในคุเนาะ
<laughs> จังบ่ถืกปะนี่ ถืกบ่ซ้ำนี่
เออ ลูกดอกมันขดนะ ไอ้หลานเอาไปยิงลูกดอกขดนะ
มีบ่ละยางน้ำหมู่นี่มีบ่ละครับ
อยู่เทิงพุ่นมีตัวหนึ่ง
ยิงได้ไป
บ่ บ่ทันได้ไป
น้ำประมาณเดียวกันนี่ติ บ่ถือก
ข้ามหัวมาเลย
บ่ถือก <laughs> เฮ้ย สิโซ่พี่น้องแล้วบ่ได้โซ่เลยบัดเนี่ย ที่ไสเราบัดเนี่ย บ่ตื่นเลยติ หลังหันหลังเวทีครับพี่น้องครับ นี่พันสมวกบ่น้อยนะ ปืนยิงบ่ถือกแม่งนึงไหม ปืนยิงบ่ถือก สู้สมวกบ่ได้ดอก <laughs> บ่มุมสมวกดอกคิดว่า
เอาแล้ว
ฮะ
มีตัวไหมอยู่
เออ ทีมงานหาอยู่หากินพี่น้องครับ สายเลือดนักสู้ มืออาชีพพี่น้อง มืออาชีพ ลุ้นนำ ลุ้นนำพี่น้อง ลุ้นนำ เอา บนเวทีก็สิได้เวลาเริ่มแล้วพี่น้องครับ จวนเจาะหมอเวลาเข้ามาแล้ว ตอนนี้รอคณะกรรมการครับ การ เอ้า คลิปนี้ คิดฮอดทุกลมหายใจ ลูกชายมาแล้วพี่น้องครับ
พ่อมีคนมาหา
ไป <laughs> ลูกชาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่มาฮอดมาถึง มานำกันจักคนลูก สี่ห้าคน เออ เอา เดี๋ยวสักครู่ได้อ อีแม่อยู่เทิงหั้นได้ล่ะ พูดนั่งยังเทิงพุ่นบ่ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง